Trafficpro.
เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและเจ้นจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล
สวัสดีคุณผู้ชมคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมัครับ
บพี่จิวิศวสวัสดีครับ
ครับพี่ตั้มครับผม
วันอังคารนะ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าโมงเย็นกับ สามสิบสี่ นาทีไลฟ์เรียบร้อยเจาะจุดแจม
ครับ
ยังมีน้ำขังกันอยู่เนาะต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เมื่อวาน
หลายจุดนะฮะ
อ่า เอาไล่เรียงหน่อยฮะแจ้น
อืม ก็จะมีอย่างที่คุณศรีนินเพิ่มเติมเข้ามาก่อนหน้านั้นก็แถวแยกแคราย
ครับ อืม
แถวเดอะพาร์คแลนด์นะฝั่งของมุมฝั่งของงามวงศ์วานนี่แหละพี่ตั้ม
อือฮึ ครับ
ก็ยังหลงเหลือดูแล้วน่าจะประมาณสักครึ่งฟุตบาทได้นี่นี่ภาพขึ้นมาแล้ว
รถผ่านได้
รถผ่านได้
อ่ารถผ่านได้
นะแล้วก็มีประชานิเวศสาม
ครับ
นะประชานิเวศสามในพื้นที่ของอำเภอเมืองนนทบุรีตรงนี้ยังยังผ่านค่อนข้างลำบากอยู่นะครับมีภาพเพิ่มเติมจากคุณศรีนินนะฮะ
อืม ครับ อ่า
ส่งมาให้นะครับยังยังไม่ยังผ่านไม่ได้นี่นี่มา
อืมอืม
ประชานิเวศสามนะฮะส่วนจุดอื่นๆก็จะมีในพื้นที่ของ
ครับ
เขตบางชันนะพื้นที่ของสน.บางชันนะครับที่แจ้งเข้ามาล่าสุดนะครับ แถวจุดกลับรถช่วงก่อนถึงแยกมิสทีนมีระดับน้ำท่วมขังทำให้การจราจรทางฝั่งของรามคำแหงใหม่หรือสุขาภิบาลสามตอนนี้ก็หนาแน่นทั้งสองด้านเลยนะครับอย่างฝั่งของรามคำแหงใหม่เนี่ยที่มาจากแยกมีนพัฒนา
ครับ
อาจจะวิ่งเข้ามาทางแยกมิสทีนแล้วก็เลยเข้ามาทางใต้วงแหวนการจราจรยังเคลื่อนตัวตามกันได้ช้าแล้วก็ฝั่งกลับกันเนี่ยที่จะวิ่งออกไปทางแยกมิสทีนก็เคลื่อนตัวได้ช้าเหมือนกันนะครับล่าสุดก็ยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับสะสมเข้าไปในพื้นที่ของสน.หัวหมากก็เต็มอยู่บนสะพานข้ามแยกลำสาลีครับพี่ตั้ม
กลุ่มฝนมีไหมครับ
กลุ่มฝนตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ถามตอนนี้ ถามเนี่ยถามตอนนี้เลยนะเพิ่งเพิ่งถามเนี่ย
มีมีมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆ
อ่า
นะตอนนี้ก็ยังมีอยู่ครับมีฝนเล็กน้อยเขตทุ่งครุ
อือฮึ
เคลื่อนตัวไปทาง เคลื่อนตัวไปทางทิศใต้
ครับ
แนวโน้มลดลงแล้วก็ปริมาณฝนสูงสุด พื้นที่ของเขต เขตคลองสามวา
อ่า
หกจุดห้า มิลลิเมตรครับพี่ตั้ม
โอเค ซึ่งภาพรวมนะคุณผู้ฟังฟ้าฝนดูลดลงแต่กรุงเทพก็ยังทรงๆ ภาคเหนือฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะฮะ ตะวันออกเฉียงเหนือฝนเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ภาคกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคใต้อ่าวไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดามัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพปริมณฑล หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ช่วงหลังจากนี้สินะฮะ ฝนก็จะมาหนัก เพิ่มเติมกันอีก ช่วงปลายสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ครับผม
นะครับ บนด่วนบางนามีอะไรฮะเนี่ย
อืมเขาบอกช่วงโฮมสะพานมีงูเหลือมตัวใหญ่เลยพี่ตั้มไปเลื้อยอยู่บนถนนเนี่ยแหละ
โอ้โห ครับ
แล้วก็ทางกู้ภัยเนี่ยถึงแล้วยังจับไม่ได้นะอาจจะส่งผลให้การจราจรมีปัญหาตอนนี้
ด่วนบางนาขาเข้าคุณผู้ฟังขึ้นจากหน้าด่านบางนามุ่งหน้าไปทางท่าเรือ
ครับ
นะฮะ ช่วงโค้งวัดสะพาน
อืม
บอกตัวเขื่องเลย
ไอ้เบอร์เริ่มเลยใช่ไหมฮะ
อืมงูเหลือม
อืมก็แน่นเลยฮะ
มาไงเนี่ยจากท่าเออ
ท้ายแถวอยู่ช่วงที่จะขึ้นช่วงขึ้นเนินสูงมิตรหกสิบสอง
อ๋
อืม
จ่ายค่าผ่านทางไม่รู้มาไง
นะฮะ เออเลื้อยขึ้นมาได้ไงไม่รู้เนอะอืมหนีน้ำมาอย่างเงี้ยเหรอฮะแล้วก่อนหน้านั้นแถวหน้าด่านบางนาเลยขึ้นมาหน่อยก็มีชายคนหนึ่งด้วยไปเดินอยู่แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ก็อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะฮะ
อืม อืม คือไม่ได้แบบว่ารถเสียแล้วไปเดินหาตู้โทรศัพท์อะไรประมาณนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเอ้ยไม่ไม่ได้ใส่เสื้อ
อืม อืม อ๋อเหรอ
เออมีกางเกงอยู่ไม่ได้ใส่เสื้อนะฮะเดินอยู่หลังด่านบางนาฝั่งขาเข้านี่แหละ
แบบว่า
เจ้าที่ก็เข้าไปดำเนินการอยู่นะฮะ
ดูสบายๆเนาะชิลๆชีวิตเสื้อไม่ใส่ไปเดินเล่นบนด่วนเงี้ยนะ
เนี่ยแล้วก็เนี่ยแล้วฝั่งเดียวกันเนี่ยก็มีงูเหลือมอีกตรงทางโค้งวัดสะพาน
อืม อ่า
นะแล้วก็ฝั่งกลับกันขาออกก่อนนั้นตรงทางโค้งมงเทพมีอุบัติเหตุชนกันสี่คันด้วย
อ๋อ
นะเห็นบอกเคลื่อนย้ายไม่ได้สองคันไม่แน่ใจตอนนี้พ้นหมดหรือยังนะแต่การเดินทางที่มาจากทางท่าเรือมาจากทางดินแดงจะวิ่งไปทางโค้งมงเทพเนี่ย
ครับ อืม
สะสมตั้งแต่ทางร่วมมักกะสันเลย
แล้วก็เมื่อตอนตอนประมาณสักเกือบเกือบสี่โมงเย็นมีแจ้งเข้ามาจากเทศบาลนครปากเกร็ดน้ำยังขังถนนในพื้นที่
ครับ
แถวแมคโครแจ้งวัฒนะแจ้งวัฒนะปากเกร็ดซอยสี่สิบสามซอยสามสิบแปดซอยสามสิบสี่ ลงหมดยังหรือว่ายังยังเติงๆอยู่
ยังมีอยู่บ้างครับผมแต่ที่คุณวุฒิไกรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยแถวใต้ด่วนแจ้งวัฒนะใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงหน้าไทยวัสดุเนี่ยส่งคลิปเข้ามาด้วย
อืม อ๋อเหรอ
บอกระดับระดับน้ำท่วมขังไม่มีแล้ว
อืม
นะลดหมดแล้วนะครับรวมถึงในเมืองทองธานีด้วย
อ่า
นะที่ไปใช้เส้นทางเราก็เพิ่มเติมเข้ามานะ
ครับส่วนท่านที่ติดอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์เมื่อตอนประมาณสักก่อนบ่ายสองโมง
อืม
มีรถสิบแปดล้อ
ครับ
ชนมอเตอร์ไซค์ชนรถเก๋งคือไม่รู้ว่าอันไหนชนอันไหนแต่ทั้งมีทั้งสิบแปดล้อมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถเก๋งทั้งรถเมล์หน้าแมคโครจรัญสนิทวงศ์ไปได้เมื่อสักพักนี่เอง
อืมอืม ครับ
นะครับสักพักที่ว่านี้ก็โอ้สักพักใหญ่แล้วนะเปิดการจราจรแล้วตอนนั้นนี่เปิดไม่ได้เลยคุณผู้ฟังปิดหมดทุกเลนตอนนี้ยังแน่นอยู่ไหมฮะ
ครับผม อืม ครับ เออยังแน่นอยู่แต่ก็ดีขึ้นครับก่อนหน้านั้นมากสุดเนี่ยท้ายแถวกระทบรัชดาท่าพระ
ครับ
นะไปอยู่ตรงเอ่อตลาดพลูนี่ภาพที่เกิดเหตุนะฮะ
อ่า อืม
นี่นี่นะที่มี
ชนกับ โอ้โหชนกันอย่างคือถนนมันลื่นหรือยังไง
ไม่แน่ใจเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะแต่แผ่นเหล็กที่รถบรรทุกเขาบรรทุกมันมันหล่นมาหมดเลยพี่ตั้ม
อ่า
นะแล้วขวางทุกช่องทางก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเหมือนเหมือนเก็บเหล็กทีละแผ่นเงี้ยนะฮะมีรถยกอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ล่าสุดอย่างที่พี่ตั้มเพิ่มเติมไปก็เคลื่อนย้ายไปแล้วท้ายแถวจะอยู่ตรงแยกไฟฉาย
ฮะ ครับ
นะก็ดีขึ้นมาเยอะเลยนะฮะแต่ก็จะมีสะสมอย่างฝั่งของพรานนกแล้วก็บางหลังด้วย
อืม ครับ
นะที่จะวิ่งออกมาทางแยกไฟฉายเนี่ยท้ายแถวยังใกล้ แยกโรงพยาบาลศิริราชนะฮะ
อืม พรุ่งนี้ลอยกระทง ไม่รู้จะเจอฝนไหม
ครับ
นะครับแต่ก็มีฝนทุกภาคเลยอ่ะคุณผู้ฟังแล้วก็สภากาชาดไทยก็ขอเชิญชวนนะฮะท่านที่มีสุขภาพแข็งแรงบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยทั่วประเทศก่อนลอยกระทง
ครับ
เนี่ยบอกว่าให้เลือดก่อนลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจในกิจกรรมให้เลือดก่อนลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจเพื่อที่จะสำรองโลหิตนะสำรองโลหิตคงคลังให้มีปริมาณเพียงพอสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยก็เชิญได้ที่สภากาชาดไทย
อืม
อ่าที่อังรีดูนางนี่แหละศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนี่แหละนะครับแล้วก็ภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั้งสิบสองแห่ง
อืม ครับผม
ทั่วประเทศ
อืม
นะฮะสะพานข้ามแยกวัดเทียนดัดเพชรเกษมพื้นที่ของอ้อมใหญ่
ครับ
เขามีการปิดบางเลนแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา
ครับ
แล้วเสร็จก็ปีเจ็ดหนึ่งอันนี้หกแปดปีเจ็ดหนึ่งนะประมาณสามปีนะกว่าจะเสร็จเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจาก เอ่อ ภาพรวมเนี่ยก็หนาแน่นเคลื่อนตัวตามกันได้ช้า
อืม ครับ
นะ ก็ดูท้ายไม่ยาวครับพี่ตั้ม แต่ผ่านจากจุดนี้ไปแล้วก็โอเคนะ
อือฮึ
ก็เคลื่อนตัวได้ดีเพราะแต่ละฝั่งก็จะผ่านได้เพียงสองช่องจราจรเท่านั้น
อ่า โอเค
นะฮะ
แล้วก็ที่สำนักงานเขตจตุจักรก็อัปเดตมานะฮะสถานการณ์อุโมงค์บางซื่อก็แถวตึกแดงแถวตึกแดงนะคุณผู้ฟังเจ้าหน้าที่เขาเร่งสูบน้ำออกจากอุโมงค์บางซื่อตอนนี้แห้งละอ่าก็แจ้งเข้ามาว่าขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางชั่วคราวจนกว่าการระบายน้ำจะแล้วเสร็จ
ครับ อืม อืม ครับ
เพื่อเปิดการจราจรให้กลับเข้าสู่ภาวะอ๋อ
อืม ยังไม่แห้ง ยังไม่แห้ง
คือมันยังไม่ได้แห้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ก็ตอนนี้เลี่ยงก่อนเพราะว่าข้างในอุโมงค์เขาไม่ให้เข้าไปใช้เลย
อืม ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับอืม
อ่า ฮะ
อืม
คุณแฮนเดิลรามคำแหงขาเข้าท้ายอยู่ปากซอยร้อยแปดสิบแปดมีอะไรไหมครับ
ครับผม ก็นั่นแหละมี เอ่อ น้ำท่วมขัง
อืม
นะ ตรงจุดกลับรถก่อนถึงแยกมิสทีนที่เราเพิ่มเติมไปเมื่อครู่นี้
อ๋อ อ่าฮะ
นะฮะ
ปิดจุดกลับรถใต้สะพานลอดทางหลวงหมายเลขเก้าวงแหวนตะวันออกช่วงกมสี่สิบเก้าบวกห้าร้อยหรือว่าก่อนหรือจุดกลับรถคลองเจ๊ก
อืม ครับ
ทั้งสองฝั่งชั่วคราวเนื่องจากฝนหนักน้ำในคลองมันท่วมขึ้นมาทำให้ล้นขอบแบรีเออร์เข้ามาในจุดกลับรถ
อืม อืม
หมวดทางหลวงสะพานสูงก็ปิดนะฮะกั้นทางลงจุดกลับรถชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยอยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
เอ่อ อยู่แถวๆช่วงแยกใต้วงแหวนทางฝั่งของรามคำแหง
อ๋อฝั่งนี้
นี่แหละก็เป็นสาเหตุทำให้เลียบวงแหวนติดขัด แล้วก็กระทบมาทางฝั่งของรามคำแหงใหม่
นี่เขาปิดตั้งแต่เมื่อคืนนี่
ใช่ ตั้งแต่เมื่อคืน
มาถึงตอนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ เพราะน้ำยัง เอ่อ น้ำยังท่วมขังสูงอยู่
อ๋อ
น้ำในคลองก็ล้นด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
โอเคเอามาไล่เรียงกันไปเรื่อยๆครับ
ครับผม อ่ะ ไล่เรียงเดี๋ยวดูการเคลื่อนตัวฝั่งของพระรามสี่ขาออกให้ก่อนนะฮะ
อืม
เอ่อ ที่จะไปขึ้นด่วนพระรามสี่บ่อนไก่ก่อนนั้นก็กระทบจากอุบัติเหตุตรงโค้งมองเทพ
ครับ
ทำให้มีท้ายแถวเนี่ยสะสมมาถึงสามย่านนะครับ
อือฮึ
เลยจากทางขึ้นด่วนพระรามสี่บ่อนไก่มาแล้วช่วงคลองเตยไปเกษมราษฎร์เคลื่อนตัวได้ครับพี่ตั้ม
ครับ
ก่อนออกแยกพระโขนงก็มีท้ายอยู่ตรงแยกกล้วยน้ำไทย สุขุมวิทฝั่งขาเข้าไปอโศกท้ายอยู่ตรงปากซอยสุขุมวิทสามสิบ
อือฮึ
นะ ส่วนฝั่งกลับกันที่จะไปเอกมัย
ครับ
เอ่อ ไปพระโขนงก็ปริมาณรถเยอะนะ ท้ายแถวก็สะสมอยู่ตรงแยกอโศกสุขุมวิท
คุณศิลวิทย์
ครับผม
เพชรเกษมหกสิบเก้าขาออกเพชรเกษมขาออกนี่แหละบอกโซนแถวแถวซอยเอ่อหกสิบเก้าบอกนิ่งมาสามสิบนาทีแล้ว
อืม ครับ หกสิบเก้าดูแล้วหัวแถวจะอยู่ช่วงจุดกลับรถ
ใช่ ครับ
นะ แถวประมาณซอย เอ่อ เพชรเกษม เจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ที่แน่นก่อนนะฮะ แล้วก็เลยจากเพชรเกษม เจ็ดสิบเอ็ด ไปแล้วเนี่ย ก็จะไปแน่นกันอีกครั้งหนึ่งแถว
ครับ
เอ่อ ช่วงสายสาม
ฮะ
นะ เลยจากสายสามไปแล้วก็พอจะเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะฮะ
บางนาช่วงจุดกลับรถกมยี่สิบสามอันนี้เน้นขาเข้านะ
ครับ
บอกชนกันหลายคันเลย
อืม
ติดเหลือเกิน
กิโลเมตรที่
นี่
ยี่สิบสาม
ดูถนนก็ไม่ได้ไม่ได้ลื่นนะฮะเหมือนฝนไม่มีอ่าช่วงจุดกลับรถกมยี่สิบสามติดมากขาเข้า
อืม ครับผม
ครับ
ขาเข้าก็แน่น ฝั่งขาออกที่จะกลับรถช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ก็ช้าเหมือนกันครับพี่ตั้มท้ายแถวดูแล้วก็อยู่ประมาณกิโลเมตรที่
อืม
สิบเก้า
อืมโอเคอ่ะมาดูจากผู้ฟังกันหน่อยนะครับคุณวุฒิไกรสวัสดียามเย็นนะครับในเมืองทองน้ำแห้งหมดแล้วเมื่อวานช่วงค่ำถึงกลางคืนเมืองทองก็ไม่ธรรมดานะฮะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะก็โอ้โหหน้าเรือนจำพิเศษงามวงวานก็ถึงขนาด
นะ อืม อืม โอ้โฮ พุ่งเข้าไปข้างในเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถึงขนาดงดเยี่ยมญาติญาติที่จะเข้าไปเยี่ยมอะไรประมาณนี้งดซื้อของซื้อของแล้วก็งดหมดเลยบอกขอสองวันเมื่อวานกับวันนี้ไม่รู้วันนี้มีอะไรต่อเนื่องจากทางเรือนจำหรือเปล่า
อืม อืม ครับ ครับผม
พาไปเยี่ยมได้ไหมอะไรประมาณนี้
อืม ๆ
ทั้งบอกออนลงออนไลน์ก็ด้วยเหรอแห้งแล้วแห้งแล้วอ่าโอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าเยี่ยมได้ปกติอ่า
อืม อืม ครับผม โอเค
โอเควันนี้ก็ยังไม่ได้เนาะถึงแม้แห้งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้นะเป็นพรุ่งนี้เนาะก็น่าจะหมดเวลาเยี่ยมใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
คุณไพรัตน์สวัสดีน้องตั้มน้องเจนนะฮะวันนี้มาใช่ไหมมานั่งอยู่ข้างๆเมื่อวานน้องเจนไปไหนอะครับไม่ได้ไปไหนครับเขาก็นอนพักผ่อน
<chuckles>
ในขณะที่เพื่อนๆก็ทำงานกันอยู่
ไม่ได้นอน <chuckles> เมื่อวานไปโรงพยาบาลมาอืมพาคุณแม่ไปโรงพยาบาล
อ๋อไปโรงพยาบาลอ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อน่ารักเชียวนะครับคุณชาติชัยสวัสดีครับคุณฤทธิ์ณรงค์สวัสดีพี่ตั้มพี่เจนนะเมื่อวานพี่เจนไม่มาชีวิตเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเลยนะฮะ
ครับผม อืม
ขอถนนเส้นนี้ที่ยังน้ำไม่ลดบ้างตอนนี้หลายจุดเริ่มเริ่มลงแล้ว
อืม
แต่ประเด็นคือมันจะมาซ้ำช่วงคืนนี้หรือเปล่าวะสิ
โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะ อืม
อืมคือแต่ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยพายุเลยนะ
คุ้นๆคุ้น
อ่าคุณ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 นะ
ๆอะไรนะ
อะไรอะไรอะไร
พายุอะไรนะ
อะไรล่ะอะไรล่ะก็ถามอยู่เนี่ยพายุอะไรล่ะพายุไต้ฝุ่นคันแมกี
โอ้
ใช่ไหมคันแมกี
ครับ
ก็จะมีอิทธิพลต่อเนื่องกันไปปลายสัปดาห์นี้แปดเก้าสิบประมาณนี้เลยอ่ะเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้แหละ
โอ้โฮ
อืม
อีกหลายวันเลยนะ
ใช่
อืม
คือตอนนี้ฝนอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่กทมฝนก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะ
ครับ
แต่ช่วงหลังจากนี้ไปอะสิก็จะเจออีกคือมันเหมือนมันยังไม่ได้เข้าสู่ฤดูหนาวเนาะเหมือนมันยังร้อนอยู่เลยนะ
มีคนเขาแซวเข้ามา เข้าฤดูหนาวเลยนะ
ว่า
ได้วันเดียวใช่ไหม แล้วกลับมาเป็นหน้าฝน
อืม เออดูสิ
เออ ตามนั้นเลย
คุณมดสวัสดีค่ะนะฮะเมื่อวานนี่มีตรวจสอบนะฮะเลยค่ะไหลยาวค่ะค่ะไหลยาวค่ะตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วคุณไพรัตน์บอกมา
ครับ ครับผม
คุณสรานสวัสดีคุณตั้มคุณเช่นนะครับช่วงเย็นขับรถกลับบ้านติดตามจอดจุดแจมจรัญวงศ์สว่างมุ่งหน้าวิภาวดีเป็นไงบ้างครับ
อืม บางพลัดพระรามเจ็ดโอเคฮะ ลงจากพระรามเจ็ดมาแล้ว
อืม
รัชดาขาเข้ามาขึ้นรัชวิภานี่ก็หนาแน่นฮะ
ครับ ครับ
ท้ายอยู่ตรงวงสว่าง สิบเก้า แถวตลาดสดวงสว่างนี่แหละ
อืม อ่า
ส่วนรัชดาขาออกที่จะไปขึ้นพระรามเจ็ด หัวแถวจะอยู่ตรงแยกวงสว่าง
ครับ
ส่วนท้ายแถวก็อยู่ช่วงเชิงทางลงอุโมงค์รัชโยธิน
คุณโคสิทธิ์ถนนเสรีไทยอะครับแถวนิคมอุตสาหกรรมบางชันกับรามคำแหงไปร่มเกล้าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
อืม อื มรามคำแหงกับเสรีไทยตอนนี้ไปเสรีไทยดีกว่าครับพี่ตั้ม
ฮะ อืม
เพราะรามคำแหงที่บอกไปเนี่ยมีปัญหาตรงจุดกลับรถแถวคลองเจ็ดที่มีน้ำท่วมขังแล้วมันล้นมานะฮะ
อ๋อ อืม
เนี่ยแหละก็แนะนำไปเสรีไทยนะฮะ
คุณภัคพล
ครับ
โรงแรมใบหยกสกายไปซื้อช็อกโกแลตวิว
อืม
อ๋อขออภัยไม่ได้ไปซื้อช็อกโกแลตวิวจากใบหยก ไปช็อกโกแลตวิวจะไปซื้อช็อกโกแลตวิวซะงั้นนะเฮ้ยจะไปซื้อร้านเขาเลยเหรอไม่ใช่จะไปช็อกโกแลตวิวนะฮะวิ่งด่วนขั้นที่สองต่อฉลองรัฐ
อืม อืม
หรือด่วนขั้นที่สองยาวไปสายเก้าไหนดีวะครับ
อืมขั้นที่สองไปสายเก้ากับไปฉลองรัชขั้นที่สองโอเคถ้าขั้นที่สองไปเอ่อรามคำแหงก็ได้อยู่นะพี่ตั้มไปทับช้างแล้วก็ไปเบี่ยงเข้าเอ่อวงแหวน
อืม ฮะ ล่ะ อืม
ใช่ไหมฮะก็ได้ก็ได้แต่ถ้าเป็นไปขึ้นด่วนฉลองรัชเนี่ยช่วงเย็นๆก็จะมีปัญหาตรงเอ่อลาดพร้าวตรงทางลงเกษตรนวมินทร์เลยไปแล้วก็โอเคนะฮะก็ไม่มีปัญหา
อือฮึ อืม ครับ
ครับผม
คุณสกลสวัสดีทักทายบอกฟังจากสมุทรปราการคุณไพรัตน์บอกพายุนกนางนวล
ครับ
อะไร
อืม ใช่ไหม
ไม่รู้เขาพูดไปเมื่อสักกี้นี่ไม่น่าจะใช่อะไรอ่ะ ลืมอีกแล้วนะเพิ่งพูดเมื่อกี้นี่เอง
พายุกีกีไม่รู้นะเออ
เออ บางนาตราดขาเข้ากมยี่สิบสามมีอุบัติเหตุชนกันจากคุณมูลคำคุณสมเด็จมูลคำใช่ หลายคันเลยอะครับนะฮะเน้นขาเข้าด้วย
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ท้าย อีกอาจจะเพิ่งเกิดเหตุเพิ่งเกิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ตามฝั่งขาเข้าจะไม่ยาวมากส่วนฝั่งขาออกเนี่ยท้ายแถวจะอยู่ตรงกิโลเมตรที่สิบเก้าอย่างน้อยตอนนี้นะฮะ
อ่า อ่า คุณศรีนินนะครับทักทายกันมาจอมโจรชอริวเฮียงเดวิดเจียงมติว่านนท์เจ็ดเรวดีไปแครายบอกติดมาก
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็กองมิสมิสยูนิเวิร์สอ่าโอเคก็เป็นข่าวก็นี่แหละเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง
อื
อ่าโอเคนะครับคุณมดบอกคุณตั้มคุณเจ้นไปลอยกระทงที่ไหนคะ
ม ครับ
ไม่ได้ลอยกระทงจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้าย
นานเลยใช่ไหมอืม
ครั้งสุดท้ายเออจำไม่ได้จริงๆนะว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ
อืม ไม่ได้ลอยนานแล้วเหมือนกันนะฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าคุณก็เลิกสี่ทุ่ม
ใช่เลิกสี่ทุ่มถ้าใกล้ๆก็น่าจะเป็นมอเกษตรนี่แหละเพราะว่าจัดงานลอยกระทงกัน
ไปไหมไปไหมคิดว่าไปไหม
ไม่ได้ไปคนเยอะนะฮะ
สี่ทุ่มไม่มีคนแล้วล่ะ
อะไร
อืม
แต่ร้านรวงร้านค้าก็เยอะนะเห็นก็ตั้งบูธอยู่นะพี่ตั้ม
เขาเขาจัดสองวันใช่ไหมที่มอเกษตรวันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ไหมอืม
อ่าเห็นทีมบอกว่ามาว่ามาว่าจัดสองวันวันนี้ด้วยพรุ่งนี้ด้วยสองวัน ออกลงออกร้านกันด้วยใช่ไหม
ใช่เพียบเลยนะร้านค้านะก็ไปเที่ยวชมกันได้นะฮะงานลอยกระทงนะฮะ
อ่า อ่า อืมแต่แต่คุณไม่ไปใช่ไหมแล้วก็กลับบ้าน
อืม กลับบ้านนะฮะเหนื่อยแล้วฮะ
คือเรียกว่าเงินเนี่ยไม่มีกระเซ็นเนี่ยเอางี้ดีกว่า
ไม่มีกระเด็นออกจากกระเป๋าตังค์ใช่ไหม
เออเอาเอาพูดตรงๆเลย
อืม
ไม่มีจะมากระเซ็นแบบไปซื้อกระทงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จิตวิสุทธิ์
ไปดูไปดูรอบในดีกว่าเปลี่ยนเรื่องนะ
เออเอ อ
อ่าแถวแยกปทุมวันตอนนี้ก็พญาไทขาออกจากสามย่านไปปทุมวันราชเทวีท้ายก็อยู่ตรงข้ามจุฬาลงกรณ์นะฮะ
ฮะ อืม
มหาวิทยาลัยนะฮะส่วนฝั่งของพระรามหนึ่ง ที่จะมาทางแยกปทุมวัน
ครับ
ท้ายอยู่ตรงแยกแยกราชประสงค์ส่วนเพชรบุรีก็แน่นตั้งแต่ทางลงสะพานข้ามแยกยมราชมาเลย
ครับ อือฮึ
นะไปประตูน้ำท้ายก็อยู่ตรงแยกอุรุพงษ์
นี่คนละครึ่งนะคุณจะไปแลกเป็นเงินสดโดนจับนะบอกก่อนนะ คุณต้องใช้คุณต้องใช้ครึ่งหนึ่ง ทางรัฐออกครึ่งหนึ่งนะคุณจะมาเฮ้ยไปหา
โอ้ใครจะไปแลกเป็นเงินสดเจ็ดสิบสามสิบอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออไปหาร้านแลกเป็นเงินสดไม่ได้นะคุณโดนเขาจับเลยนะเขาบอกกันนะเออแล้วก็ตัดสิทธิ์ทุกอย่างของภาครัฐเลยนะ
อืม ไม่ได้ใช้เลยนะโอ้ใครจะเอากล้าใครจะกล้าไปแลกเลยพี่ตาม
กระเซ็นบ้าง กระเซ็นบ้างก็ได้เออเออคุณตาเล็กสวัสดีครับ
อืม ครับ
อีกท่านหนึ่งคุณเศรษฐสุนา นัดใช่ไหมถ้าผมอ่านผิดขออภัยบอกสามเสนนะครับไปทางรัฐสภาบอกแน่นเหลือเกินนะครับ
อืม อืม
โซนโซนนั้นเนี่ยโอ้โห
อืม แน่นจริงๆนะฮะทั้ง
คือถนนก็ยังไม่เปิดเนี่ย
ใช่แล้วก็แนวการก่อสร้างด้วยนะช่วงช่วงจากบางกระบือออกมาทางเกียรติกายก็มีแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้าแถวอาคารรัฐสภาด้วย
อืม ครับ
นะ
สามเสนนี่มีข่าวข่าวอะไรบ้างไหมอ่ะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ
ยังไม่มีเพิ่มเติมครับพี่ตามนะฮะ
อืมว่าจะเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงใช่ไหม
ครับ
ไปเรื่อยๆก่อนเนาะแต่ก็ดูจากภาพคุณผู้ฟังจากภาพจากข่าว
ใช่ครับ อืม
ก็หนักเหลือเกินอ่ะ
ใช่นะฮะ
ตอนนั้นนะที่ที่ที่มันเริ่มเริ่มอ่ะนะฮะเออช่วงแรกๆไม่ช่วงเริ่มเริ่มช่วงแรกๆคุณภคพลเราก็จะไปส่งชาวต่างชาตินะเขาเห็นรีวิวน่าสนใจก็อยากจะไป
ตอนนั้น ครับ ก็ วิวใช่ไหมฮะ
ใช่ คุณนุชไกรทักทายบอกราชพฤกษ์
ครับ
ตัดจับสามสี่ห้าบอกเริ่มจะมืดแล้วครับอากาศแถวนี้ยี่สิบเก้าองศาครับ
อืม ครับ
ช่วงนี้มืดไวใช่หกโมงเนี่ยอีกไม่กี่นาทีเนี่ยหกโมงปึ้ง
มืดแล้ว
มืดเลย
ครึ้มแล้วนะฮะอืม
อ่ายิ่งเมื่อวานฝนตกกระหน่ำ
ครับ
บางจุดก็หนักถึงขนาดน้ำท่วม
อืม
ยังไม่หกโมงก็มืด
โอ้นะฮะ
หลายท่านก็ถามทางน้ำท่วมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะทีมเราก็ก็มีกันเต็มแหละแล้วก็
อืม ต่อกันไม่หวัดไม่ไหวนะอืม
เออขาดบางคนไปแต่ก็โอเคอ่ะเขาก็ช่วยกันแหละก็ถือว่าไม่เป็นไร อีกคนก็นอนอยู่บ้านแล้วก็โอเคไม่ว่ากัน
ไม่ได้นอนอยู่บ้าน ไปทำธุระ
หาหมอหมอที่ไหนนัดสี่โมงเย็นหมอก็นัดเช้าเที่ยงเที่ยงก็เสร็จแล้ว งานเข้าบ่ายสองไม่มาแล้วงั้น เชิญเชิญเชิญ
อ่ะ ไปดูสิรินธรนะสิรินธรเย็นนี้ก็แน่นเหมือนกัน
เชิญต่อ ครับ เออ
นะตั้งแต่ทางลงอุโมงค์บางพลัดนะที่จะไปขึ้นทางระดับสิรินธรแล้วก็วิ่งบรรลมผ่านด้านหน้าวัดเกตเตียตลิ่งชันนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนก่อนขึ้นสะพานกรุงธน แยกการเรือนแยกสังฮีท้ายแถวก็ยังค่อนข้างติดมากอยู่นะฮะ
อืม
อยู่ตรงหน้าพระตำหนักจิตรลดาและโหฐานนครราชสีมาที่มาจากทางแยกอู่ทองนอก
ครับ
ไปแยกการเรือนก็ยังเคลื่อนตัวตามกันได้ช้ารวมถึงสุโขทัยด้วย
อือฮึ
ที่มาจากวชิระผ่านเข้ามาทางแยกสวนฤดีก็แน่นครับพี่ตั้ม
คือตั้งแต่เปิดเทอมแหมจะแบบโทษน้องๆเปิดภาคเรียนก็จะดูกระไรอยู่แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ อืม
ตั้งแต่วันจันทร์มาเลยคุณผู้ฟังไม่แผ่วเลย
ครับ
นะฮะคือ เอางี้ประมาณวันศุกร์เลยอะน้องๆวันศุกร์แทบทุกวันเลยวันศุกร์ไม่ต้องพูดถึงวันศุกร์หนึบหนับอยู่แล้ว
อืม ครับ
และยิ่งฝนด้วยอย่างนี้นะแล้วก็ตกหนักด้วยนะอย่างเมื่อวานมีน้ำท่วมด้วยโอ้โห
อืม มากันใหญ่เลยอือฮึ
เนี่ยณตอนนี้ก็ไม่ได้แผ่วเหมือนกัน
ครับผม
คุณภาสกรแจ้งว่านวมินทร์ปากซอยห้าสิบเลนด้านซ้ายมีรถเมล์จอดเสียอยู่อีกแล้วอีกแล้วที่ว่านี่คือเนี่ยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันในช่วงเย็นที่มีทั้งอุบัติเหตุมากระจุ้งกระจิงมีรถจอดเสียกระจุ้งกระจิงกันลืมลำถนนเทพรัตน์ขาเข้าบางนาตราดนี่แหละฮะ
อืม ครับ อืม
ก่อนถึงเชียงกงบางนาช่วงกมสิบสองคู่ขนานมีรถชนกันเลนด้านซ้ายจากคุณแสวงเห็นไหมเนี่ยมากระจุ้งกระจิงกระจุ้งสุขุมวิทซอยสิบห้าท้ายซอยมุ่งหน้าปากซอยอันนี้ในซอยนะคุณผู้ฟังคุณณัฐสุลักษณ์ส่งภาพบอกแทบไม่ขยับคือจากในซอยจะออกถนนใหญ่เนี่ยสุขุมวิทสิบห้าเนี่ยบอกแทบไม่ขยับเลย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อื้อฮือ
อ่ะซะหน่อยสิฮะ
นะ ทั้งในซอยสุขุมวิท สิบห้าซอยสุขุมวิท
อืม
สิบเอ็ด ก็มีท้ายแถวเข้าไปด้วย แล้วก็สุขุมวิทขาออก
ครับ ถ้า
แยกนานาไปอโศกไปพร้อมพงษ์
อือฮึ
นะ ยิ่งเต็มอยู่แยกนานา แล้วก็แถมอีกหนึ่งซอยก็คือซอยสุขุมวิทซอยสาม แยกนานา
ครับ
อ่า แยก อ่า ซอยนานาท้ายก็เกือบถึงแยกมิตรสัมพันธ์
อืม นี่ไงหลายท่านที่แบบออกจากบ้านแทบทุกวันบางบางท่านก็อ่ะทำงานห้าวันบางท่านทำงานหกวันใช่ไหมบางท่านไม่มีวันหยุดเลย
ครับ อืม ทำทุกวันเลยนะ
เมื่อไหร่อืมทำทุกวันพอถึงวันที่แบบเฮ้ยตัวเองจะต้องพักแล้วถึงหวงวันหยุดกันไง
อืม อืม
มันเหนื่อยไง
อืม อยากจะหยุดอะนะอืม
ใช่คืออยากจะพักอ่ะอยากจะนอนเฉยๆหรืออาจจะเก็บอะไรที่เราอยากจะทำและไม่ได้ทำ
ครับ อืม
ไม่อยากจะไปนัดคนนู้นคนนี้ไม่เอาละอยู่เฉยๆมันเหนื่อยกับการเดินนางงานก็เหนื่อยครับเดินทางก็เหนื่อยนะว่าไหม
นะ ทุกวันอะนะ เดี๋ยวเจอนู่นเจอนี่ เจออุบัติเหตุรถจอดเสีย
จริงไหม
บางทีก็ติดวัน ๆ หนึ่ง
อืม
ตอนเช้า สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเคยได้ยินคนที่เขาทำงานในเมืองบ้านอยู่ตะเข็บแต่ต้องขึ้นทางด่วนเข้าไปในเมืองไปในเมืองก็คือพระรามสี่สุขุมวิทเนี่ยเขาบอกตอนเช้าสองชั่วโมงครึ่ง
ครับ อืม
ตอนเย็นกลับบ้านอีกสองชั่วโมงครึ่งแค่เดินทางเช้ากับเย็นเข้าไปห้าชั่วโมง
ครับ อืม
ทำงานแปดชั่วโมงแปดมันก็ไม่ได้แปดเป๊ะๆใช่ไหมอย่างคุณมามาช้าแต่กลับตรงเวลาก็ยังโอเคเนี่ยมันไม่ใช่แบบแปดชั่วโมง
ครับ อืม แหม คุณคุณนี่ก็เก็บรายละเอียดหมดเลยนะ <chuckles>
คือมันไม่ใช่แปดไม่ได้แปดนะบางทีอาจจะเก็บงงเก็บงานเก้าชั่วโมงอะไรเงี้ยเดินทางอีกห้าชั่วโมงโอ้ฟังแล้วพอวันหยุดก็ไม่เอาแล้วไม่ไปไหนละ
อืม ครับ อืม อยู่บ้านดีกว่านะครับเออทำนู่นทำนี่
เอออยู่บ้านดีกว่าขอนอนเออนอนหรือทำอะไรที่อยากจะทำก็ก็อยู่ในบ้านอ่ะนะฮะ
นะ มันก็เหมือนเวลามันนิดเดียวเองอะเนาะเออแค่วันเดียวนะครับ
จริง โอ้ยแล้วยิ่งอาทิตย์ละวันนี้ทำงานจันทร์ถึงจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์มีวันหยุดวันเดียวโอ้โหแค่เก็บงานบ้านเนี้ยนะก็
อืม ก็ไม่ไหว
ไม่เหลือแล้วนะ
อืม
หมดแล้วไหมหมดวันไหม
หมด แต่เรา อือ จริง ๆ ถ้าเกิดเป็นอย่างผมก็จะแบ่งทำ แบ่งเหมือนซักผ้าอาจจะไปศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบ่ง ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคุณยังโอเคมาทำงานในเวลาที่ก็รถไม่ติดใช่ไหมล่ะ
เออใช่ ๆก็โอเคอย่างหนึ่ง
ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ตอนมาครึ่งชั่วโมง
ปกตินะครับ ครึ่งชั่วโมง
ขากลับก็ครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
อ่ะคุณลองบวกไปอีกสองชั่วโมงเช้าสองชั่วโมงเย็นเงี้ยเสียไปอีกสี่ชั่วโมง
อืม ไม่ไหวนะ น่าเห็นใจ
เนาะเออก็เบื่อกันแล้วไงคุณสิริปริยาลืมเป็นหมวกสีดำนะครับนั่งแท็กซี่ฮะจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตบ่ายสองครึ่งวันนี้
ครับ
แท็กซี่สีเหลืองนะครับททหารรจุฬาแปดหกศูนย์หนึ่งททหารรจุฬาแปดหกศูนย์หนึ่งหมวกเป็นหมวกสีดำหมวกสีดำแต่เขาไม่ได้บอกหมวกอะไรนะหมวกแก๊ปหรือเปล่า
อืม ครับ
หมวกมีปีกไหมอันนี้ไม่แน่ใจเอาทุกคนพี่โชเฟอร์ส่งข่าวกันหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็คุณสมบัติแจ้งแทนแฟนชาวต่างชาติใช้บริการแท็กซี่แล้วลืมเป็นโทรศัพท์มือถือ Oppo มาจากซอยคาวบอย ไปแถวซอยอารีตีสี่ย้อนไปวันที่หนึ่งวันเสาร์นะฮะเช้าวันเสาร์ตีสี่ คงไปทำธุระกันแหละ
อืม
ตีสี่จากซอยคาวบอยมา
โอ้ อะฮะ
มันจะเพียบอะ ลืมมือถือเอาไว้แท็กซี่ไม่ทราบรายละเอียดได้แค่สีอย่างเดียวสีส้มแล้วก็พี่นิรัตน์ขับแท็กซี่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้มีเงินอยู่ร้อยกว่าบาทมีเอกสารของสปป.ลาว
ครับ
แล้วก็มีรองเท้าสตั๊ดด้วยนะครับผู้โดยสารมาจากเมเจอร์ปิ่นเกล้าไปที่ซอยวังหลังเจ็ดสามทุ่มเมื่อคืนวานบันทึกข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับพี่นิรัตน์ผิวงามพี่โชเฟอร์แท็กซี่ประชาอุทิศทุ่งครุปากซอยหกสิบเก้าแยกสิบสี่เลยแยกสิบสี่ไปหน่อยนะครับเลยซอยประชาอุทิศ
อืม หกสิบเก้า
เดี๋ยวก่อนแยกสิบสี่นี่คือในซอยไหมอะ
ใช่ อยู่ในซอยนะครับ
ในซอยใช่ไหม มอเตอร์ไซค์ความโอเคจากคุณตวัฒน์บอกให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ด้วย
ครับ แล้วก็จากทางแฟนเพจศรีนครินทร์ขาออกบนสะพานศรีเอี่ยมนะ
ส่งข่าวไปแล้ว
พบชายสติไม่ดีเดินอยู่บน
อืม
barrier ครับพี่ตั้ม
อืมอืม
กลางถนนเลยนะครับ ประสานงานให้เรียบร้อยแล้ว
อืม อ่าเมื่อเมื่อคุยเห็นแวบๆอะไรเนี่ยว่า
ครับ อะไร
ช่วงหกโมงเย็นฝนตกแถวไหนบ้างคะ
อืม
อืม โอ้โห เอาเอาดูล่าสุดก่อนมีแจ้งกลุ่มฝนที่ไหนไหมเอ่ย
จะมีตรง เอ่อ แถวทุ่งครุ
เออ
นะ เขตเดียวครับพี่ตั้ม แล้วก็เคลื่อนตัวไปทางทิศใต้แนวโน้มลดลงเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะ
อันนี้เมื่อตอนห้าโมงเย็นนะ
ไม่หนัก ไม่หนักอืม
เล็กน้อยนะฮะคุณปานิพา
ครับผม
คือถ้าหลังหกโมงอันนี้ต้องติดตามมาต่อว่าเขาจะอัพ ล่าสุดมีกลุ่มฝนหรือเปล่า
ใช่ครับ
คุณโกกวางบางนาขาเข้าหางแถวถึงกมยี่สิบเก้าแล้วที่บอกว่ามีอุบัติเหตุกมยี่สิบสอง
ใช่กิโลเมตรที่ ยี่สิบ
ยี่สิบสามยี่สิบสองใช่ไหม
ยี่สิบสาม แล้วก็มากิโลเมตรที่ สิบสองอีก
อันนั้นไง
นะ สองจุดครับ
เออรู้เจอเออใช่เลยครับคน อะไรฮะอยู่นอกเมืองออกไปทำงานในเมืองตื่นตั้งแต่ตีห้าเนี่ยคุณปานบอกมาว่าเห็นด้วยเลยถ้าคนอยู่ในเมืองคืออยู่นอกเมืองเนี่ยอยู่ตะเข็บเนี่ยแล้วก็ต้องเข้าไปทำงานในเมืองเนี่ย
อืม อืม
ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าไงนะ
ใช่ครับ
เพื่อเพื่อที่จะเข้าไปให้ถึงเก้าโมงเช้าอ่ะ
ทันเวลานะ อืม เวลาเข้างานนะครับ
โอ้เหนื่อยจริงๆนะ
ครับ
เรื่องขยี้อะไรอะไรคุณฤทธิ์ณรงค์ขยี้อะไรกันล่ะเออ
บอกเรื่องขยี้นี่ยกให้พี่ตั้มเขาบอกนะครับ
ก็พูดไปเรื่อยนะฮะคุณเทย่า รับรางวัลขวัญใจสื่อ สองพัน คืออะไร หมายถึงว่ามีประกวดนางนพมาศอ๋อพรุ่งนี้ประกวดนางนพมาศไหมที่สปไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับ
เคยมี
โอ้แสดงว่านานมากนะ
ตอนนั้นคุณจิตวิสุทธ์ประกวดด้วยเราก็เลย ยกเลิก ตอนแรกว่าจะประกวดแล้วเขาลงชื่อว่าเขาจะเป็นขอหนึ่งในในผู้เข้าประกวดเราก็เลยยกเลิกก็เลย
ยกเลิกโครงการนั้นไปเลยไม่มีอีกเลยถูกไหม
หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย
โอ้โหคุณที่ใจร้ายจัง
ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับโอเค หมดยัง มีอะไรอีกหน่อยไหมเช่น
อ่ะดูสาทรเหนือนะที่จะออกไปทางสวนลุมพินีพระรามสี่ไม่ดีฮะต่อเนื่องจากพระรามสี่ขึ้นทางด่วน
อืม ครับ เนาะ
ท้ายสะสมขึ้นบนสะพานตากสิน
เออเนี่ยแล้วอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณนัทคุณอาสักอย่างนี่แหละบอกใช่ครับตื่นตีห้าทุกวันเนี่ยต้องมานั่งทำงานแล้วขากลับอีกละอีกกี่ชั่วโมงแล้วยิ่งเจอแบบนี้เนาะฝนตกโอ้โห
ไม่ไหวเลยนะอืม
มันเหนื่อยเหนื่อยสินะ โอเค
ครับผม
ไปแล้วคุณผู้ฟังขอบคุณมากๆไม่รู้จะพูดอะไรต่อละพรุ่งนี้ว่ากันใหม่เจาะจุดแจมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและเจ้นจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล